ถ้ามาจริงไม้นี่ต้องโดนนะ ไหลไปนี่มาแล้วครับคูณ4ครับ มา 1,200 ครับมาครับ 16,000 ครับโอ้โหรู้เรื่องครับ ได้ปืนคูณ16ไปตรงนี้ครับที่ไม้250ครับมาดูว่าได้เท่าไหร่ครับผม 19,412 เลยนะครับโอ้โหชุดนี้ชุดเดียวครับ กับสวัสดีครับพี่น้องชาวสล็อตชาว pg slot กันด้วยนะครับวันนี้เฮียมองกลับมาแล้วนะครับ วันนี้มาเกมนะครับ Wild Bounty Showdown นะครับวันนี้เรามาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Wild Bounty Showdown วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาดีจริงหรือเปล่านะครับเขาบอกเกมใหม่นะครับ มาดีนะครับเกม Wild Bounty Showdown นี่ก็เพิ่งมาเลยนะครับ ก็จัดหน่อยแล้วกันครับ ไปโอ้โหยังไม่คูณนะครับ สวยครับคิวมาตรงนี้ครับ ไหลไปครับ เอาได้เคมาต่อนะครับคูณ2ครับได้เล่นด้วย เยี่ยมไปเลยครับลู scatter ครับจังหวะนี้กัน โอ้โหไม่มาอะไรยังมีเอนะครับ สวยเลยนะครับ มีคูณ8เพิ่มมาด้วยครับตรงนี้ครับ ไหลไปไหมครับ นี่คูณ16มาครับ120ครับ สวยงามครับ172ครับเข้ามาครับ สวยครับ นี่มาครับ คูณ4ครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับ สุดยอดครับผมตรงนี้ครับ เบรก30นะครับได้ตัวคูณ16นะครับ864มาเลยนะครับตรงนี้ สุดยอดเลยนะครับเริ่มฟอร์มมาดีนะครับ โอ้โหดไปนะครับ50กว่าแล้วกันครับ ขอทบนะครับ ตามสูตรนะครับ ใครชอบเล่นทบนะครับสไตล์เฮียนะครับจัดไปเลยนะครับ เพราะจังหวะมานี่มาแตกดีมากนะครับ ใครไม่เคยได้ต้องลองดูนะครับ มาอีกแล้วครับอีก 1,040 ครับ เพิ่มไปหน่อยครับไม้ละ100บ้างครับ เสี่ยงไปเลยนะโอ้โหเสี่ยงแบบนี้คุ้มนะครับ เข้ามา 2,075 ครับ โหมาดีจริงๆครับ สวยครับไหลไปดิคูณ2เลยครับ นี่คูณ4แบบไม้900ครับนี่ไม้7,800ครับโอ้โหชุดนี้คุ้มมากครับ ได้ชุดนี้มาชุดเดียวครับได้มาเท่าไหร่ครับ 8,810 เลยนะครับ super mega win อีกแล้วนะครับ แตกบ่อยจริงๆครับ super mega win วันนี้นะครับ อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับขอดูไม้250บ้างนะครับ ถ้ามาจริงไม้นี่ต้องโดนนะ ไหลไปนี่มาแล้วคูณ4ครับ ไม้1,200ครับมาครับ16,000ครับโอ้โหรู้เรื่องครับ ได้ปืนคูณ16ไปตรงนี้ครับที่ไม้250ครับมาดูว่าได้เท่าไหร่ครับผม 19,412 เลยนะครับโอ้โหชุดนี้ชุดเดียวครับ อยู่ได้ยาวๆครับผม วันนี้นะโอ้โหชนะมาทั้งหมดนะครับ 31,400 นะครับ69ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับจัดไปเลยนะครับเกม Wild Bounty Showdown นะครับจากค่าย PG นะครับ เอาละครับวันนี้ครับเฮียเมานะครับและช่องเฮียปุ๊สาธุ99ครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ